สวัสดีครับพบกับ คนติดดินนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกช่วงนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นเนาะ ข้างหน้ารถทำไมติด นี่นะนี่กำลังสร้างถนนอยู่นะครับ กำลังสร้างถนนก็มีรถ6 ล้อ กรมทางหลวง โอ้คนเขามุงดูอะไรกันนะ แต่ข้างหน้ารู้สึกว่าจะ เกิดอะไรสักอย่างนะครับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เริ่มทำคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ นี่ มีรถพ่วง18 ล้อจอดขวางอยู่ ไม่รู้จอดขวางหรือว่าอะไรนะครับ มัว อ๋อ พับนะครับรถพ่วงพับ น่าจะขึ้นไม่ไหวแล้วถอยหลังพับนะครับ นี่เนาะ ลื่นนะครับตอนนี้เป็นทางขึ้นเนินนะฮะ ขึ้นเนินประมาณ 10% เอวพับนะครับ ถอยไม่ได้ไปไม่ได้ อ๋อเป็น270นะครับเดก้า270อันตรายครับ เส้นนี้เอาอยู่เรื่อยนะครับผม เส้นแม่เมาะ ขอบคุณครับ เพิ่งออกไปนะครับ ฝนตกก็ถือว่า กู้ภัยออกไปแล้วนะครับ ขอให้คนขับปลอดภัยนะครับไม่มีอะไรนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าผมมีคลิปใหม่ๆเหตุการณ์ใหม่ๆผมจะลงอยู่เรื่อยๆนะครับผม